อำเภอที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของจังหวัดสงขลาได้แก่อำเภอไหนลองมาทายกันเลยครับ ว่าพื้นที่ เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือว่า สี่จุดหก ล้านไร่อำเภอไหนใหญ่ได้เพื่อน อันดับที่ สิบหก ได้แก่อำเภอกระแสสินธุ์มีเนื้อที่ เก้าสิบหกจุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่น วารายนะครับ นี่คืออำเภอกระแสสินธุ์เอียดได้เปือนนะครับ ลำดับ สิบห้า อำเภอสทิงพระ มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไร่อำเภอเก่าแก่แต่ใหญ่อันดับ สิบห้า ของจังหวัดนะครับ อันดับ สิบสี่ อำเภอบางกล่ำเนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เก้าหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ลำดับ สิบสาม อำเภอนาม่อม เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า ไร่นี่คืออันดับ สิบสอง อำเภอเมืองสงขลา เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพัน ว่าไร่นะครับ นี่คืออำเภอเมืองสงขลา ที่ สิบเอ็ด อำเภอควนเนียง เนื้อที่ สองร้อยแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่ ลำดับที่ สิบ อำเภอสิงหนคร เนื้อที่ สองร้อยยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย ไร่นะครับ ลำดับที่ เก้า อำเภอคลองห้อยโค้ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ นี่คืออำเภอคลองห้อยโค้ง ลำดับที่ แปด อำเภอจะนะ ห้าร้อยสองจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง ไร่ ตำบลมากว่าเปื่อนแต่พื้นที่ไม่ได้มากว่าเปื่อนนะครับ ลำดับที่เจ็ดนี่อำเภอรัตภูมินะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สามแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ที่หกอำเภอนาทวี เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่แสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่อำเภอนาทวี ลำดับที่ห้าอยู่ตอนบนสุดอำเภอระโนดนะครับ เนื้อที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ลำดับสี่อำเภอหาดใหญ่นะครับ เนื้อที่ แปดร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสองพัน เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ไร่อำเภอหาดใหญ่ไม่ได้ใหญ่แต่เพื่อนนะลำดับที่สามอำเภอสะบ้าย้อย แปดร้อยห้าสิบสองจุดแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่นสามพัน ไร่ นี่คือสะบ้าย้อยพื้นที่ป่าใหญ่นะครับ ส่วนอันดับที่สองอำเภอเทพานะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ส่วนอันดับที่หนึ่งทายถูกกันไหมครับ นั่นคืออำเภอสะเดานะครับ มีเนื้อที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้าจุดสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ไร่นี่คืออำเภอสะเดาใหญ่แต่เพื่อนทายถูกกันไหมครับ ตั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลาบ้านเรา